สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกันกับช่องวันหวานคนอีสานอีกแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ได้แกงต่อจ้ะแกงต่อใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้องจ้าก็ที่หามาเนาะก็มันก็มันก็ <laughs> มันก็บ่ได้หลายเนาะจ้ะก็เลยมาแกงใส่ต่อเนาะจ้ะกินสดๆมากินนำกันเด้อจ้ะอืมส้มเปรี้ยวคักจ้ะพี่น้องเพราะว่าแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะจ้ะผู้ใดบ่เคยกินก็มาลองชิมเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บคักเด้อจ้ะมากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าใส่น้ำอ๊อเจาะเนาะจ้ะใส่หน่อไม้ส้มหลายๆ <laughs> มาเด้อจ้ะมากินนำกันจ้ะอืมผู้ใดบ่เคยเฮ็ดเมนูนี้กินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บอืมขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเสียงดังแหน่เพราะว่าอยู่ในบ้านเนาะจ้ะ <laughs> ก็สิมีเสียงรถเสียงหยังแหน่เนาะจ้ะมื้อใดก็กินข้าวผู้เดียวมากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องบ่มีหมู่กินนี่บ่แซ่บเดะเนี่ยอืมมาเด้อจ้ะเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอามากินนำหนูเด้อจ้ะแกงต่อใส่หน่อไม้ส้มเมนูบ้านบ้านอาหารบ้านบ้านเราเนาะจ้ะอืมบางคนเพิ่นก็ทักมาหาหนูเนาะจ้ะเพิ่นบ่เคยเห็นว่าเฮ้ยลูกต่อเป็นแนวใด <laughs> เอิ้นคือกันบ่หนูก็เลยถ่ายลงในคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะในคลิปสั้นจ้ะผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาเบิ่งคลิปให้หนูแหน่เด้อจ้าพี่น้องเพิ่งเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดคลิปใหม่เนาะจ้ะผ่านไปผ่านมาเห็นก็กดเข้าไปเบิ่งให้แหน่ <laughs> มากินนำกันเด้อจ้ะอืมแซ่บอย่าบอกใครเลยนะอืม มื้อนี้ก็สิฝนตกรินๆเนาะจ้ะ บรรยากาศก็ดีคักจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้กรีดยางเลยหลายมื้อแล้ว เพราะว่าฝนตกจ้ะอยู่ทางบ้าน ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อจ้า ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เด้อจ้า เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ อืม <chuckles> อืม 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 แซ่บ อืม อืม โอ้ย อืม กระติบข้าวแบบใหญ่ ย้านบ่อิ่ม <chuckles> จ้า สำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อจ้า เข้ามาแนะนำติชม <laughs> หนูได้เด้อจ้า เพราะว่าหนูเพิ่งเฮ็ดใหม่จ้า ก็บ่ทันรู้หยังเนาะจ้า เข้ามาแนะนำหนูได้เด้อจ้า เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้จ้า ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย